อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยวเราจะมา ศึกษาในเรื่องของดนตรีประยุกต์กันนะคะ นักเรียนลองนึกดูสิคะว่าดนตรีเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินชีวิตของของนักเรียนยังไงได้บ้าง เนาะเช่นบางคนอาจจะชอบฟังดนตรีหรือฟังเสียงเพลงในช่วงก่อนนอน นะคะหรือว่านักเรียนไปห้างสรรพสินค้าใช่ไหมคะ ก็จะมีเสียงประชาสัมพันธ์พร้อมกับเสียงดนตรีใช่ไหมคะ หรือว่านักเรียน จะดูสื่อโฆษณาในโทรทัศน์ หรือในแอปพลิเคชันต่างๆในยุคปัจจุบันนี้เนาะก็จะมีดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องกับสื่อต่างๆเหล่านี้หมดเลยนะคะแล้วเราก็เปิดดูหรือว่า บริโภคสื่อเหล่านี้อยู่ตลอดนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูว่าดนตรีเนี่ยนะคะ กับการประยุกต์ เอามานำมาใช้กับงานอื่นๆอะไรยังไงได้บ้างนะคะอ่ะอันแรกเลยก็คือดนตรีกับการผ่อนคลายนะคะดนตรีกับการผ่อนคลายหมายถึงดนตรีที่ให้ในเรื่องของความรู้สึก นะคะทำให้ผู้ฟังเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายสบายใจ นะคะคลายความเหน็ดเหนื่อย เนาะเมื่อได้ยินเสียงดนตรีนะคะ ทำให้รู้สึก ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นจากการทำงานจากการเรียนนะคะหรือจากการที่เราเผชิญปัญหาต่างๆนะคะมันจะช่วยให้ สภาพจิตใจของเราเนี่ยนะคะมันสงบลงนะคะแล้วก็มีความสบายใจมากยิ่งขึ้นอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของ ดนตรีการผ่อนคลายนะคะอย่างที่สองก็คือดนตรีกับการพัฒนามนุษย์เขาก็จะมีทั้งหมดห้าด้าน นะคะด้านแรกคือด้านสติปัญญาอ่าดนตรีพัฒนาทางด้านสติปัญญาอย่างไรนะนักเรียนลองย้อนไปนึกถึงตอนสมัยอนุบาลอ่า นักเรียนเคยร้องเพลงช้างไหมคะแค่เพลงช้างเพลงเดียวเราก็สามารถรู้แล้วว่าช้างมีลักษณะอย่างไร ใช่ไหมคะอ่าหรือว่าใช้ในเรื่องของความจดจำ อ่าเช่นการแต่งเนื้อ นะคะเนื้อเนื้อของดนตรีนะคะใช้ทำนองจังหวะแนวดนตรีเหมือนเดิมแต่แค่เปลี่ยนเนื้อนะคะอ่าก็จะทำให้เรามี การจดจำได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้คือเรื่องของการพัฒนาทางด้านสติปัญญาเนาะต่อไปทางด้านร่างกายโอ้อันนี้เรา เราพอพบเห็นกันอยู่แล้วนะคะว่าดนตรีกับการพัฒนาร่างกายอย่างไรนะคะเช่นกิจกรรมในเรื่องของการเต้นแอโรบิกนะคะการเล่นโยคะการวิ่งนะคะหรือการเต้นประกอบเพลงต่างๆอย่างเงี้ยเราก็ถือว่าเป็นการพัฒนาทางด้านร่างกายทำให้ร่างกายนั้นแข็งแรงนะคะต่อไปคือด้าน การพัฒนาทางด้านจิตใจซึ่งอันนี้จะสอดคล้องกับดนตรีกับการผ่อนคลายเนาะในเรื่องของการทำให้รู้สึกมีความสบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะ หรืออาจจะทำให้รู้สึกมีความสนุกสนานตื่นเต้นนะคะมีความเบิกบานใจมากขึ้นด้วยเสียงดนตรี ต่อไปคือด้าน การพัฒนาทางด้านอารมณ์ อันนี้ก็จะเชื่อมโยงในเรื่องของจิตใจเลย คือเน้นในเรื่องของความรู้สึกนะคะะถ้าเป็นเพลงช้านะคะ เพลงเนื้อเพลงแบบค่อนข้างเศร้า นะ อันนี้ก็จะให้ความรู้สึกแบบโศกเศร้าหน่อยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่า บางดนตรีหรือบางเพลงนะคะ ให้ความรู้สึกสนุกสนาน ไม่ว่าจะเป็นเนื้อร้องหรือแนวดนตรีเนาะ ก็จะทำให้ผู้ฟังนั้นเกิดความสนุกสนานได้ด้วยเช่นกัน นะคะ สุดท้ายคือดนตรี กับการพัฒนาสังคม เนาะ ดนตรีการพัฒนาสังคมมันพัฒนาได้ยังไง เช่นดนตรีบางบางดนตรีหรือบางเพลงนะคะ ที่มันจะสะท้อนในเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองนะคะ เหตุการณ์สำคัญต่างๆในอดีตจนถึงปัจจุบัน นะคะ หรือ ดนตรีในเรื่องของการรณรงค์พัฒนาสังคมต่างๆนะคะ เช่นรณรงค์เรื่องของปัญหายาเสพติดนะคะ รณรงค์ในเรื่องของ กฎจราจรนะคะ เพื่อจัดระเบียบของคนในสังคมก็สามารถใช้ดนตรีมามีส่วนร่วมได้ด้วยนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูต่อไปเนาะ ดนตรีกับการประชาสัมพันธ์อ่าซึ่งบอกก่อนว่าการประชาสัมพันธ์นั้นหมายถึงอะไร การภาษาการประชาสัมพันธ์แปลความหมายง่ายๆเลย คือการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นการพูดการบอกการเล่านะคะ หรือจะเป็นเรื่องของอ่าใช้สื่อเอกสารประกอบต่างๆ เช่นภาพโปสเตอร์นะคะ ไวนิลนะ หรือว่าแผ่นพับนะคะ อ่าก็จะสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องของการสื่อประชาสัมพันธ์ได้ด้วย แต่คราวนี้ถ้าเกิดประชาสัมพันธ์แบบเสียงตามสายธรรมดา มันก็จะทำไมคะ ไม่น่าสนใจเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการนำดนตรีนะคะมาใช้ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ด้วย เพราะอะไรนะคะ มันจะทำให้การประชาสัมพันธ์นั้นทำไมคะ เกิดความน่าสนใจนะคะ แล้วก็ทำให้ผู้ที่ฟังเนี่ยสามารถที่จะจดจำหรือเข้าใจความหมายหรือสิ่งที่เราต้องการสื่อความหมายเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ถูกต้องนะคะ เข้าใจในความหมายเดียวกันด้วย ต่อไปเรื่องของดนตรีการบำบัดรักษา เนาะ อันนี้คือจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของวงการทางการแพทย์นะคะ ดนตรีการบำบัดรักษาเนี่ยมันจะมีในเรื่องของสองอย่างคือเรื่องของจิตใจแล้วก็เรื่องของร่างกายนะคะ ถ้าทางด้านจิตใจ เช่นสภาวะคน ตึงเครียดนะคะ หรือเป็นโรคซึมเศร้า เขาก็จะมีแนวดนตรีที่จะทำให้ผู้ฟังเนี่ยนะคะ หรือว่าผู้ป่วยเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายสบายใจ นะคะมีความสุนทรีในเรื่องของการฟังมากขึ้น มีความสุขกับการฟังเพลงมากขึ้นนะคะ ส่วนทางด้านร่างกาย เช่นประสบอุบัติเหตุหรือพิการนะคะ แล้วต้องการบำบัดบำบัด หรือกายภาพบำบัดนะคะ ก็จะใช้ดนตรีเนี่ยนะคะมาเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการบำบัดรักษา เช่นการขยับกล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อแขนหรือขยับขาตามจังหวะของดนตรี นะคะอ่าอันนี้คือไม่ใช่ว่าเป็นการรักษาและหายทุกรายนะคะ อันนี้คือเป็นการ บรรเทานะคะ เป็นการบรรเทา เนาะ เพราะฉะนั้นดนตรีก็สามารถที่จะช่วยบำบัดรักษาหรือช่วยบรรเทาอาการต่างๆได้ด้วย ต่อไปคือเรื่องของดนตรีกับธุรกิจนะคะอ่าอย่างที่นักเรียนเห็นในอดีตเลย ยุคแรกๆเลยที่จะมีการ ทำธุรกิจทางด้านดนตรี ไม่ว่าจะเป็นแผ่นเสียงนะคะ เทป เนาะแผ่นเทปนะคะ หรือในการใช้คลื่นวิทยุต่างๆนะคะ เช่นการขอเพลงนะคะของดีเจในคลื่นคลื่นที่ดังๆใช่ไหมคะ แล้วก็มีการดาวน์โหลดเพลงเนาะใส่แผ่นซีดีนะคะ แล้วก็มีขายเพลง ใช่ไหมคะ ขายเพลงในลักษณะแบบเป็นการดาวน์โหลดเพลงด้วยเนาะ แล้วก็ปัจจุบันนี้เป็นไงคะ เราสามารถบริโภคดนตรีแทบจะไม่ต้องในเรื่องของเสียเสียเสียเงินเลยใช่ไหมคะอ่าเป็นการฟังแบบฟรีๆ แต่ทำให้ทำไมคะ วงการในเรื่องของธุรกิจมันก็จะมีในรูปแบบอื่นๆอีกใช่ไหมคะ เช่นการแสดงของนักร้องหรือการไปแสดงดนตรีข้างนอกก็จะมีรายได้ในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะคะที่เกี่ยวข้องกับทางด้านดนตรีเนาะ ต่อไปสุดท้ายคือดนตรีกับการศึกษา นะคะอ่าเชื่อมโยงเลยนะคะในเรื่องของตั้งแต่ในสมัยเด็กๆเนาะเราใช้ดนตรีมาในเรื่องของการจดจำนะคะหรือการบ่งบอกเพื่อสร้างความน่าสนใจในการเรียนการสอน แล้วก็พัฒนาผู้เรียนในเรื่องของการนำดนตรีมาประยุกต์ใช้นะคะการสร้างสรรค์แนวดนตรีให้สอดคล้องกันเนาะซึ่งบางวิชาเขาอาจจะให้โจทย์มาเช่นในเรื่องของสูตรทางวิทยาศาสตร์อ่าให้นักเรียนเอามาแต่งเป็นเนื้อเพลง แล้วก็ใช้ทำนองจังหวะแล้วแต่นักเรียนเลยอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อมันจะสร้างความสนุกสนานสร้างความสร้างสรรค์และที่สำคัญคือสามารถสร้างความจดจำได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะทำให้บรรยากาศในการเรียนเป็นไงคะ อ่ามีมันมีความสนุกสนานเร้าใจน่าสนใจมากยิ่งขึ้นอ่ะนี่ก็คือลักษณะดนตรีการไปประยุกต์ใช้ในงานอื่นๆนะคะ ทั้ง หก ด้าน นักเรียนสามารถทบทวนความรู้ได้ใน Google Classroom แล้วก็ทำงานนะคะเป็นการเปรียบเทียบนะคะ โดยการนักเรียนจะเลือกหัวข้อมาเปรียบเทียบตามหัวข้อที่คุณครูกำหนดนะคะ แล้วก็ส่งใน Google Classroom ตามเวลาที่กำหนดด้วยนะคะ นั้นก็เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ